ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ได้พามา กินของอร่อยอร่อยเนาะ มาเมือง นครศรีธรรมราชนะครับถ้ามา ไม่มาแวะกินขนมจีนป้าเขียวก็น่าจะมาไม่ถึงเมืองนครนะครับ ก็ เข้าไปตามชมกันนะครับข้างในก็จะมี หลากหลายเมนูนะครับ ที่เน้นๆก็คือ ขนมจีนน้ำยานะครับ หลากหลายอย่างนะครับหลายอย่างมากนะครับ ของ เมืองดัง นครนะครับ ก็ ปัก Google นะครับว่าขนมจีนป้าเขียวขึ้นเลยครับ มีผักสดผักลวกนะครับ อร่อยฮะอร่อยทุกอย่างนะครับมีไก่ทอดไข่ต้มนะครับ ก็หลากหลายเมนู นะครับห่อหมกนะครับก็ไม่แพงครับ รสชาติถูกปากอร่อย ก็ขอบคุณคุณ ภูสิทธิ์นะครับที่นำทีม ของ เรา
มาที่นี่ต้อง
เป็นไกด์นะฮะเป็นไกด์นำทีมเรามาเที่ยวกัน
กินอะไรนะขนมจีน
นะครับ ก็
ป้า
ชิม
เขียว
อาหาร
เดี๋ยวลองดิ
เมืองใต้นะครับอร่อยอร่อยนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆครับก็ขอเชิญรับชม
อื้อหือ
เป็นได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ ครับก็ หลังจากรับประทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญเนาะก็แวะมาอีกสถานที่หนึ่ง คือบ้านบางหมาดนะครับข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ แล้วก็ซุปเนื้อนะครับที่อร่อยที่สุดในเมืองนครนะครับ ก็มีอีกสถานที่หนึ่งนะครับนะถ้า ใครมาเมืองนครไม่ได้แวะมารับประทานข้าวหมกไก่มันไก่ของบางหมาด มาไม่ถึงนครนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็ลองมาชิมกันนะครับว่าจะอร่อยประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ทีมเพื่อนนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ อิ่มอร่อยด้วยกันครับ ครับนี่ก็เป็นครอบครัวของคุณภูสิทธิ์นะครับนะเป็นไกด์ นำเที่ยวของเรานะครับ ก็ได้นำพวกเรามาเที่ยวมาหามาชม มาชิม ของอร่อยอร่อยเมืองใต้นะครับ ก็ สถานที่ก็สงบเงียบครับร่มเย็นนะครับ ก็คนก็จะเข้ามารับประทานกันอยู่ตลอดนะครับ นะฮะก็เสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปหา ที่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็น่ารับประทานแค่ไหนเพื่อนๆพี่ๆไปตามไปชมกัน ครับก็มาอีกที่หนึ่งนะครับนะอันนี้ก็ ขึ้นชื่อเมืองนครเหมือนกันนะครับ ดังในเมืองนครนะครับ นี่คือร้านบังบ่าวนะครับ ที่ขาย โรตี นะฮะ ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ซุปเนื้อ โอ้โหหลากหลายเมนูครับ เมนูนี้เป็นแผ่นกระดาน ขนาดใหญ่เลยนะครับใครอยากรับประทานอะไรบังบ่าวจัดให้ได้หมดครับ ก็ขอเรียนเชิญครับพี่ๆเพื่อนครับอิ่มอร่อยด้วยกันนะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวนะครับ ชนบท ภาคใต้นะครับ ครับก็มีของอร่อยอร่อยหลากหลายเมนูนะครับให้เลือกสรรนะครับ ก็ขอเชิญพี่ๆเพื่อนนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับนะถ้าคุณ ใครได้แวะเวียนมาทางภาคใต้เนาะ เมืองนครศรีธรรมราชก็แวะมา ลองมาชิมดูนะครับ ร้านบางบ่าวนะครับ อยู่ในตัวเมืองนครเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครอบครัวของ คุณภูสิทธิ์นะครับ ที่พามารับประทานของอร่อยๆกันนะครับนะ ในเมืองใต้ครับก็ ขอเชิญพี่เพื่อนๆรับชมต่อได้เลยครับ ครับพี่ๆเพื่อนครับก็คงประมาณนี้นะครับนะก็ฝากทิ้งท้ายด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเที่ยวชนบทกับนนนท์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ จะได้พาคลิป ทำคลิปงามๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีก วันนี้คงกราบสวัสดีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ